โอ้โห ตลก จะลำสวยอะไรขนาดนี้น้องเบล ติดตามเรื่องน้องนนท์น้องนิวนะครับ พร้อมด้วยน้องบอลน้องโดนะครับพี่น้อง นี่น้องม่อนนะครับ หกศิลปินฝ่ายชาย และก็ขอฝากงาน วันอาทิตย์ที่เจ็ดเมษายน สองห้าหกแปดนะครับเป็นงานเทศมหาชาติ ทรงเครื่อง พระราชันและทีมงาน ศรรามน้ำเพชร ที่วัดใหม่หนองคดอำเภอบางซ้ายนะครับ วัดที่วัดน้องนะครับ กับวัดวังสะโดไม่ไกลครับพี่น้องก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วันอาทิตย์ที่เจ็ดเมษายนปีหกแปด มาชมเทศมหาชาติทรงเครื่องพระราชันและทีมงาน ศรรามน้ำเพชร ที่วัดใหม่หนองคดอำเภอบางซ้ายวัดพี่วัดน้องกับวัดวังสะโด ฟังการเพลงนะครับจากทีมงานพิพาทนับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ บรรเลงพิพาทเองโดยคุณมนตรีตำรวจเหล็กครับพี่น้อง ใครหิวแล้วอย่าลืมไปทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับอร่อยที่สุดในอยุธยาเลยครับ อยู่ใกล้ๆกับ โรตารี่พัทนั่นเลยนะครับ กราบขอบคุณเจ้าภาพในคืนวันนี้นะครับ ได้จัดการฉลองอัฐิให้กับคุณพ่อบุญเกื้อสุนทรสาร และรวมญาตินะครับที่ร่วงรับไปแล้วขอบคุณเจ้าภาพนางมนทาสุนทรสาร และบุตรธิดาเขยสะใภ้ที่ได้ร่วมกัน จัดงานนี้ ให้เกียรติกับทีมงานศรรามน้ำเพชรมาทำการแสดง ก็จะขอกราบขอบคุณอย่างสูง สำหรับพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับ คืนนี้ศรรามน้ำเพชรแสดงอยู่ที่วัดวังชโด ตำบลวังพัฒนา อำเภอบางซ้าย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดี๋ยวคืนวันพรุ่งนี้นะครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้า พบกันที่วัดบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับเป็นงานโยนวัวนะครับพี่น้อง เฮ้ย ฮะ ทำท่าจะเข้าแล้วแต่สายตาหันไปทางกลุ่มเจ้าภาพนี่ เฮ้ย น้องเบลมันต้องเข้ารับรางวัลเร็วไอ้หนูออกมาก่อนเร็ว ขอบคุณเจ้าภาพครับเสียงปรบมือครับพี่น้อง ไอ้หนูออกมารับรางวัลกัน